안녕하세요 เราก็จะไปเจอกันในคลิปเฟสนะคะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเท้าความกลับไปเนี่ยเอ่อสูตรของเฟสนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรของเฟสก่อน ซึ่งเฟสเนี่ยเราจะคิดในมุมหน่วยองศาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สูตร สามร้อยหกสิบ f delta x ส่วน v นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะแปลงจากองศาเป็นเรเดียนเนาะเพื่อที่จะเช็คข้อมูลว่าในกรณีที่เขาให้เรเดียนมา เราจะทำยังไงเนาะซึ่งคำถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากสูตรเดิมไหมคำตอบคือ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าตามหลักทางคณิตศาสตร์แล้วอะวงกลมหนึ่งวงอะถ้ามันครบรอบเนี่ยมันจะต้องเป็นสองพายถูกต้องไหมหรือสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงโดยที่น้องไม่ต้องจำสูตรเพิ่มเนาะในขณะเดียวกันค่ะสูตรถัดไปที่ใช้บ่อยๆเลยก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ เดลต้า x ส่วนแลมดาและสูตรสุดท้ายค่ะก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ f คูณด้วยเวลาก็คือตัว t นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อน้องพิจารณาในรูปของเรเดียนเราก็จะได้ สามร้อยหกสิบ อ่ะ เดี๋ยวครูทดตรงนี้นะ สามร้อยหกสิบ เท่ากับสองพายนะคะ อ่ะ ดอกจันไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสูตรที่จะได้ณตำแหน่ง สามร้อยหกสิบ องศานี้ตรงนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นสองพายทันที เราก็จะได้สองพายคูณ f คูณเดลต้า x ส่วน v นะคะ และสองพายคูณด้วยเดลต้า x ส่วนแลมดาและสองพาย f เดลต้า t สังเกตไหม สูตรเดียวกันเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจาก สามร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นสองพายตรงนี้นะคะ ทุกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองใช้เลยนะคะว่าเราจะพิจารณายังไงคำตอบคือพิจารณาแบบเดิมนะอ่ะไปดูโจทย์กันเลยค่ะสำหรับข้อนี้ค่ะสิ่งที่ให้มาเขาบอกว่าคลื่นผิวน้ำออกจากแหล่งกำเนิดมีความถี่เท่านี้ นั่นหมายความว่าเราก็บอกตัวเองก่อนเลยว่า สิ่งที่โจทย์ให้มาเขาให้ความถี่มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ให้อัตราเร็วมานะคะ ให้ v มา ปรากฏว่าการกระเพื่อมน้ำอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดสองตำแหน่งนะคะ ก็จะมี สี่สิบ และ ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x ตัวที่หนึ่งและ x ตัวที่สองนั่นหมายความว่าน้องได้ผลต่างของ x ออกมาแล้วเนาะและเขาถามว่ามีเฟสต่างกันเท่าใดนะคะ ก็คือถามหา อ่า เฟสนั่นเองนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าถ้าโจทย์ข้อนี้ไม่ให้ choice มาแน่นอนค่ะน้องคิดพิจารณาโดยใช้ สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ แต่เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้ choice ของเขาเนี่ยมีลงท้ายด้วยคำว่าพายนั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เราคิดในหน่วยของเรเดียนนะคะ ทีนี้คำถามว่าครูฝนแล้วถ้าเกิดว่าหนูคิดสามร้อยหกสิบแล้วค่อยมาเปลี่ยนเรเดียนตอนหลังได้ไหมคำตอบว่าก็ได้นะ แต่ว่าเอ่อถ้าจะให้ดีกว่านั้นเราใช้สูตรที่เป็นเรเดียนเลยจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเลยนะคะอ่ะด้านบนนี้ขอขออนุญาตลบนะคะ แล้วเรามาพิจารณาเรเดียนซึ่งในโจทย์ข้อนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือให้ความถี่มานะคะ ให้ x มาสองตัวซึ่งคิดได้ตัว x แล้วก็ทำเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ สูตรแรกที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้เนาะเพราะฉะนั้นมาลองเลยเฟสเท่ากับสอง พาย f delta x ส่วน v นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวเฟสเท่ากับสองพายคูณด้วยหกนะคะ ทีนี้โจทย์ข้อนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากอัตราเร็วมีหน่วยเป็นเซนติเมตร แล้วก็แหล่งกำเนิดก็มีหน่วยเป็นเซนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องใช้ได้เลยนะคะ ไม่ผิดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสองตำแหน่งก็จะเป็นห้าสิบห้าลบสี่สิบหารด้วย บางคนบอกว่าหนูเขียนเป็นสิบห้าเลยได้ไหมคะครูก็ได้นะ แต่ว่าเราควรที่จะรู้ที่มาก่อนว่าสิบห้ามาจากไหนนะคะ แล้วก็ v ก็คือสามสิบอ่าทีนี้เป็นขั้นตอนของการคิดคณิตศาสตร์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวเฟสเท่ากับสองพายนะคะ แล้วก็หกตัวนี้ตัดกับตัวนี้เหลือห้านะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ของครูก็จะได้คูณด้วยสิบห้าหารด้วยห้าตัดอีกค่ะ ก็ตัดตัดเหลือสามเพราะฉะนั้น เราก็จะได้สองพายคูณด้วยสามค่ะ หรือคำตอบสุดท้ายของเราก็จะเป็นหกพายนั่นเองนะคะ มีหน่วยเป็นอะไรก็แน่นอนค่ะ เราเขียนได้เลยเรเดียนเสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ซึ่งคำตอบตรงกับข้อที่สามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมคำตอบคือไม่มีนะ ให้น้องมีความเข้าใจทางคณิตศาสตร์ว่า เมื่อครบรอบวงกลมสามร้อยหกสิบองศา น้องก็จะได้ค่าเท่ากับสองพายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้ก็จะมีข้อมูลที่จะพูดคุยกับเราเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ